มินิ เอ็ม พี วี ตัวขายดีมาอีกแล้วนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ สี่หมื่น กับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า รุ่น G นะฮะ รถปี สองพันสิบเก้า สีขาวเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ประตูด้านข้างฝั่งนี้นะฮะ ไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เลขไมล์แท้เดิม สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้น นี่ครับ ประตูไฟฟ้าแบบนี้นะ ขึ้นลงสะดวกสะดวกนะครับผม ใครหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรไปใช้งานนะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ มีจอมีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งาน เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำตึงๆแน่นๆ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆ คันนี้เลขไมล์สี่หมื่น ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ใครสนใจรถ เอ็ม พี วี สวยๆ คันนี้ไมล์น้อยๆคันนี้นะฮะ ไปรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มให้จบนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้มีรถ เอ็ม พี วี นะครับผมเจ็ดที่นั่งมาฝากกันนะครับ เป็น Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า รุ่น G นะฮะ รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เข้ามาเข้ามาแล้วปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับผม ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ได้เป็นรถสีขาวสีเดิมโรงงานนะ สีบางเดิม ไม่ได้มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีใดๆมานะครับผม กระจังหน้านะครับเป็นรังผึ้งแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไฟแท้เดิมไม่มีรอยแตกร้าวใดๆ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกหรือว่าไฟสปอตไลท์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม รถสภาพสวยมากนะครับผม ปรับสภาพเสร็จนะ รถน่าใช้มากนะครับ เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ไฟหน้าฝั่งขวานะครับ สภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวนะ ส่วนที่ฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมๆสวยๆนะครับ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับผมด้านหน้านะครับ กระจกเดิมแท้ Toyota นะครับ นี่ปั๊มเดิมโรงงานของ Toyota กระจกเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่ามีอุบัติเหตุใดๆมานะฮะ รถโครงสร้างหลักเกรด A แน่นอนนะครับ ใครที่อยากได้รถมือสอง รถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับ ภายในครอบครัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า นะ แนะนำคันนี้นะครับ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะ ฝั่งซ้ายมือนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นขวามือนี่เป็นเลื่อนปกตินะครับผมนะ ถือว่าเป็นตัวยอดฮิต แล้วก็ยอดนิยมจริงๆนะครับสำหรับตัว เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งขายดีมากนะครับสำหรับตัว Sienta นะครับ บอกได้เลยว่ามาไวแล้วก็ไปไวแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้สีขาวไมล์แค่ สี่หมื่น ด้วยนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบห้า นะครับผมยางของมิชลินนะฮะยางมิชลินนี่ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะเดี๋ยวให้ดูปียางนิดนึงนะฮะอ่ะอยู่ตรงนี้ สัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะสภาพดอกยางยังลึกยังเหลือนะฮะใช้งานกันต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ภายในซุ้มล้อโช้คเดิมนะครับ แล้วก็ตะเข็บเดิมซีลซิลิโคนเดิมนะฮะรถไม่ได้มีการเอาไปตัดต่อ หรือว่าไปโหลดเตี้ยไปแต่งใดๆนะครับ อันนี้คือรถเดิมเน้นใช้งานเลยนะฮะกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ปรับและพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับผมมาเข้ามาดูรายละเอียดภายในกัน สำหรับภายในนะครับ ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะสภาพเบาะสวย ไม่มีฉีกไม่มีขาดแล้วก็ไม่มีช้ำนะสภาพสวยมาก เอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ภายในตกแต่งด้วยงานสีดำนะก็ดูเรียบหรูนะครับผมแผงประตูเดิมนะครับไม่มีช้ำ สปอร์ตเม็ดอาร์ตตรงประตูเรียงตัวครบนะครับ แล้วก็ตะเข็บเดิมซีลเดิม ที่วางแขนวัสดุผ้าที่ใช้บุนุ่มสภาพสวยไม่มีช้ำ กระจกได้ระบบไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับนะครับ ปรับพับกระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับผม ซอกเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ มาร์คสีแต้มสีโรงงานนะอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับผม ขวามือตรงนี้นะครับเอาไว้ปรับนะครับ เปิดในส่วนของประตูสไลด์ไฟฟ้านะฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมนี่ฝั่งนี้นะครับจะสไลด์ไฟฟ้าให้นะก็ถือว่าสะดวกมากๆนะเป็นรถยนต์ที่น่าใช้นะสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่เดินขึ้นรถนะมันจะขึ้นได้สบายเพราะว่าประตูมันสไลด์เวลามันสไลด์ออกเนี่ยมันจะเดินขึ้นได้สบายไม่เหมือนบางบางประตูเนี่ยกางได้ไม่ถึง เก้าสิบ องศา มันจะขึ้นลำบากสำหรับผู้สูงอายุนะครับผมพวงมาลัยนะครับเป็น สาม ก้านนะครับทรงสปอร์ตสภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนแดชบอร์ดด้านบนสีสวยไม่มีซีดไม่มีจางนะฮะรถดูแลดีไม่ได้จอดตากแดดใดๆนะสำหรับตัวเครื่องเสียงนะฮะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับผมได้แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะฮะเน้นใช้งานง่ายๆ หมุนมือแบบทนๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะฮะจะได้เห็นเลขไมล์กันนี่ครับในส่วนของเลขไมล์ตอนนี้นะฮะสี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพันกว่ากิโลเมตรนะฮะสี่หมื่นหนึ่งพันกว่ากิโลเมตรอ่ะแล้วก็ลืมแจ้งไปนะฮะตัวส่วนของหน้าจอนะฮะมีในส่วนของกล้องถอยให้ด้วยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยมีเส้นสายกั้นกะระยะแบบนี้ให้ด้วยก็ถือว่าสะดวกมากเพราะว่าตัวรถค่อนข้างยาว เวลาถอยจอดตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็สะดวกมากนะครับผมสำหรับตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะแบบนี้นะหัวเกียร์สภาพสวยไม่มีร่องไม่มีร่อนนะครับเราสามารถปัดเข้าหาตัวใช้บวกลบตรงนี้ได้นะครับผมก็ถือว่าสะดวกนะฮะที่วางแก้วมีให้ทั้งสองใบเลยอ่ามีให้ทั้งสองข้างเลยทั้งฝั่งผู้โดยสารแถวหน้าแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่นะครับไฟหน้าปรับนะฮะสูงต่ำได้นะครับได้ห้าระดับนะแบบนี้เลยอ่ะเนี่ยครับดูโครงสร้างตามจุดสติกเกอร์เดิมโรงงานยังคงอยู่ครบนะฮะไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยโดนสาดสีนะประตูเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนใดๆนะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนใครสนใจคันนี้นะสามารถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมประตูเปิดตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ได้สไลด์ไฟฟ้านะฮะขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะฝั่งขวาแต่ฝั่งขวาส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนขึ้นอยู่นะเอาตรงๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราขึ้นฝั่งซ้ายเพราะว่าฝั่งซ้ายมันปลอดภัยฝั่งขวามันเป็นชิดถนนนะครับผมนะครับซอกเดิมน็อตเดิมไม่แกะไม่เปลี่ยนนะฮะมาร์คสีตามสีโรงงานอยู่ครบตามจุดสติกเกอร์เดิมโรงงานยังคงแนบสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยโดนสาดสีนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบครบสวยๆแห้งๆไม่มีรอยไร้ทำสีมานะครับ เบาะนั่งแถวสองนะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะเบาะสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะไม่มีช้ำด้วยส่วนช่องแอร์นะอยู่ตรงนี้นะครับมีทั้งหมดสี่ช่องนะครับก็สามารถแบ่งกันได้สำหรับแถวสามนี่ถึงแน่นอนนะครับสำหรับตัวแอร์นะครับผมก็ปรับแรงลมตรงนี้ได้ เพดงเพดานสภาพสวยนะสะอาดสะอ้านไม่มีรอยคราบสักยงสักยันต์ใดๆนะฮะแบบ clean ๆเลยนะสำหรับด้านหลังนะครับเราก็สามารถเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาใหม่ นะฮะด้านหลังเนี่ยเราสามารถดึงตรงนี้ได้นะฮะดึงแล้วก็ พับเพื่อให้ ตัวเบาะมันเด้งออกมาอ่ะเดี๋ยวขออภัย อ่ะเอาใหม่นะครับนี่ดึงออกมาอย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็ เดินขึ้นไปได้เลยแบบนี้นะครับ นี่เบาะด้านหลังนะแถวสามสภาพสวยนะครับนี่เบาะไม่มีช้ำนะคนตัวเล็กๆนั่งสบายอยู่นะครับผมก็ถือว่าไม่เมื่อยนะตัวเล็กๆนั่งสบายอยู่นะฮะเพดานสวยสะอาดสะอ้านนะครับรถสวยไม่มีช้ำอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต พับเบาะกลับเข้าที่เดิมก่อนนะครับ อ่ะมาใครอยากดูรถคันนี้ตัวจริงนะครับเข้ามาดูได้นะครับที่เพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมหรือว่าใครไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะฮะก็แนะนำชมคลิปนี้ให้จบนะครับจะได้เห็นถึงรายละเอียดนะครับผมว่ารถคันนี้นะได้เดิมขนาดไหนนะฮะรับประกันนะซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังว่ามีชนหนักมีจมน้ำมีพลิกคว่ำเข้ามานะครับยินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทรับประกันให้นะครับผม ไฟเบรกด้านหลังนะฮะสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆโลโก้ทุกตัวอักษรนะมาครบๆนะสัญลักษณ์โลโก้ Sienta แล้วก็ด้านท้ายนะเขาจะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้อีกสองจุดแล้วก็มีกล้องถอยให้ก็ถือว่าสะดวกนะเวลาเราเข้าถอยตาม ที่แคบๆนะครับหรือว่าตามลานจอดที่ห้างนะฮะด้านหลังกระจกไล่ฝ้านะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ที่ปัดน้ำฝนสภาพสมบูรณ์ นะครับสำหรับด้านท้ายนี่ ที่เก็บสัมภาระก็มีบ้างพอสมควรแต่ว่าถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ก็ต้องพับเบาะตรงนี้นะครับพับเบาะตรงนี้ลงไป นะครับดึงลงไปแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นมาโอเคนะครับพับไปแบบนี้มันสามารถพับแบบนี้ได้นะครับผมเพื่อวาง เก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างเดิมนะครับอาร์คเดิมโรงงานนะครับตรงนี้อยู่ครบ น็อตนะฮะไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยน ท้ายไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่เคยแกะทำสี นะครับรอยอาร์คเดิมโรงงานเช็คเลยนะครับดูทางซ้ายและขวานะสภาพเหมือนกันนะครับฝาท้ายเดิมนะครับตามจุดน็อตจุดสำคัญนะไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ท้ายสภาพสวยนะฮะบอดี้สวยมากนะครับผมได้สีขาวสีเดิมโรงงานไม่ได้มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีใดๆมานะฮะผิวพรรณแถบข้างฝั่งนี้ก็สภาพสวยสมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะฮะประตูฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะเป็นสไลด์ไฟฟ้านะครับนี่นะ แบบนี้เลยนะฮะสะดวกนะนี่ เนี่ยครับเวลาผู้สูงอายุนะครับเดินขึ้นไปมันค่อนข้างสะดวกเพราะว่าการเปิดมันค่อนข้างกว้างหรือว่าเด็กนะวิ่งขึ้นวิ่งลงสะดวกนะเวลาเข้าไปนั่งนะครับผมนะถือว่าตอบโจทย์มากนะสำหรับรถใช้ในครอบครัวนะประตูสไลด์ไฟฟ้าก็มีอยู่รุ่นเดียวของ Toyota เลยนะเป็นตัว Sienta นะบอกได้เลยว่าเป็นตัว เอ็ม พี วี ที่ขายดีมากนะฮะเพราะว่าเพชรยนต์เนี่ยเอาเข้ามาทีไรเนี่ยขายออกเร็วมากนะครับลูกค้าเนี่ยคือแย่งกันจองเลยก็ว่าได้นะครับผม นี่ครับสติกเกอร์เดิมโรงงานแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกานะครับผมอันนี้คือรถเดิมสภาพสวยเลยนะครับเพราะว่า เราก็ คือรถน่ะมันมีเยอะนะแต่ว่าเราก็ต้องเอารถสวยๆมาให้นะครับเพราะว่าถ้าคันไหนไม่ได้เข้าเงื่อนไขก็ไม่ได้เอาเข้ามานะมันจึงแบบว่าบางทีหายากนิดนึงนะสำหรับตัว Toyota Sienta นะครับใครหาอยู่นะครับรีบจัดจะรีบจัดการได้เลยนะฮะโทรเข้ามาได้เบอร์เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะโทรได้ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ นะครับดูแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำที่วางแขนสภาพสมบูรณ์นะแล้วก็ฟิล์มเนี่ยติดให้แล้วอย่างดีเป็นฟิล์มของลามิน่าด้วยนะครับ ซอกเดิมน็อตเดิมนะไม่มีแกะเปลี่ยนนะตามจุด mark สีตามสีนะตรงหัวน็อตเนี่ยอยู่ครบนะเนี่ยน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขัน สติกเกอร์มอกหน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกา แผ่นเพจนะครับก็เป็นรถปีสิบเก้าแท้นะครับรถผลิตปีสิบเก้าเลขเครื่องเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้สามารถนำไปตรวจสอบได้นะตรงกับตัวหน้าเล่มแน่นอนนะครับผมรถทุกคันเราตรวจสอบแล้วก่อนนำเข้ามาขายนะครับผมแล้วก็ตรวจสอบทั้งหมดสองร้อยกว่ารายการเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่มีโดนชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับผมมาเดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาครับมาดูห้องเครื่องกันนะเครื่องยนต์เป็น Dual วี วี ที ไอ นะขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะเรื่องความอึดความถึกความทนความประหยัดมีให้แน่นอนนะฮะน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับประเก็นยางสภาพสมบูรณ์นะฮะ นะครับเครื่องเดิมนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มตามจุด mark สีแต้มสีนะครับที่ทาง คิว ซี เขาตรวจสอบจากโรงงานอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะแห้งๆสวยๆเลย นะดูในส่วนของโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับสปอร์ตเมนอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามนะครับน็อตด้านในไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับแล้วก็รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับไม่เคยขันไม่เคยแกะนะฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสีส่วนแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับพวกนี้ก็เป็นปั๊มเดิมจากทางโรงงานเลยนะครับอยู่ครบสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาตามจุดรูระบายความร้อนนะยังคมคมสวยๆนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวหรือว่าเคยผ่านการยุบตัวใดๆมา ซีลประเก็นยางซีลต่างๆนะของตัวฝากระโปรงนะซีลเดิมโรงงานนะครับเวลาเอาเล็บจิกมันจะเป็นรอยบุ๋มลงไปแบบนี้นะซีลเดิมนิ่มๆแบบนี้เลยนะฮะนี่คือปั๊มเดิมโรงงานนะรูกลมๆแบบนี้คือของเดิมโรงงานฝากระโปรงไม่เคยชนไม่เคยเปลี่ยนนะฮะปั๊มโตโยต้าชัดเจนฝากระโปรงโรงงานของโตโยต้านะฮะน็อตเดิม นะครับรอยอาร์คเดิมโรงงานน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับเบ้าโช้คสปอร์ตเมนอาร์ตเรียงตัวครบนะฮะในส่วนของน็อตไฟหน้านะครับอยู่ตรงนี้นะฮะไฟหน้าแท้เดิมน็อตไม่เคยขันนะฮะไม่เคยถูกขันตรงนี้นะฮะมันก็จะมีคราบเหลืองๆนิดนึงนะตามสภาพการใช้งานรถปี สองพันสิบเก้า นะรถไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการเบียดจนเปลี่ยนไฟหน้ามาแน่นอนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของคานนะครับขวาหน้านะครับสภาพตรงการสีสม่ำเสมอไม่มีสีโดดแล้วก็ไม่ได้มีการแกะการเปลี่ยนน็อตไม่มีขยับนะครับผมตามรูระบายความร้อนคมๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับน็อตคานด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะไม่เคยถูกขันนะคานหน้าแท้เดิมโรงงานไม่ได้มีการชนหรือว่าผ่านการยุบตัวใดๆมานะครับเพราะว่าถ้ารถชนหนักเนี่ยพวกนี้โดนแกะแน่นอนนะครับหัวน็อตพวกนี้โดนขันโดนแกะแน่นอนมีรอยบิดของประแจแน่นอนนะครับผมไฟหน้าก็แท้เดิมโรงงานทั้งซ้ายและขวานะเช็คให้แล้วแบบละเอียดนะฮะใครสนใจคันนี้รีบติดต่อรีบจับจองเข้ามาได้เลยนะครับไมล์สี่หมื่นผมรับประกันคันนี้ไปไวแน่นอนกับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า รุ่น G นะฮะรถปี สองพันสิบเก้า เป็น เอ็ม พี วี ตัวยอดนิยมตัวขายดีเลย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ